สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่รักทุกท่านครับสวัสดีครับท่านผู้ชมคุณผู้ชมที่รักทุกท่านครับวันนี้จะพาท่านผู้ชม ท่องเที่ยวครับแถวแถวอำเภอเวียงสาเนี่ยนะครับเราจะเข้าทางนี้นะครับทางเล็กๆเนี่ยครับเขาเรียกว่าทางอะไรดีอะ ทางเขาว่าทางไปทางไปไล่ไปนานะครับ ทางไปให้ไปนานะครับท่านผู้ชมดูครับทางน้อยๆนะแต่โหถ้ารถปิกอัพสวนมาในลำบากแน่ครับ โอ้โห แอบซ้ายก็มาได้ครับตกของครับท่านผู้ชม เอามาชมบรรยากาศครับโอ้โหสวยงามก็ครับ ผมเสียดายเสียดายครับผมอยากเอากล้องถ่ายไปด้านด้านข้างนะครับท่านผู้ชม แต่ไม่สามารถจะทำได้ครับเพราะว่า <laughs> ตอนนี้ผมก็ ขับรถอยู่ครับ อ๋อทางทางเริ่มกว้างแล้วครับท่านผู้ชม โอ้บ้านนอกบ้านนาเนาะสมัยใหม่นะครับ ถ้าเป็นสมัยเก่าเนี่ยคงไม่ได้ลาดซีเมนต์แบบนี้นะครับ เทซีเมนต์นะครับแล้ว <laughs> ไอ้ย่าเดินเจอแล้วครับเจอลูกลังแล้วครับเอาไปก็ไป เอา เจอลูกลังแล้วที่นี่ แต่ข้างซ้ายของท่านผู้ชมนี่เป็นทุ่งนาครับสวยงามมากครับท่านผู้ชม ผมขอขอถ้าขอขอเก็บบรรยากาศครับขอเก็บบรรยากาศนิดหน่อยครับ ให้ท่านผู้ชมได้รับชมครับ อ่านี่ครับด้านด้านข้างของท่านผู้ชมครับ น่าจะเป็นทุ่งนาแบบนี้ครับ ตอนนี้ผมอยู่แถวแถวบ้านนาเหลืองนอกครับนาทุ่งนาบ้านนาเหลืองนอกบางส่วนก็ ข้าวก็เริ่มเริ่มเหลืองแล้วครับ อ่าข้าวเริ่มเหลืองแล้วครับเอาไปกันต่อครับเราติดหน้ากล้องรถยนต์ไปเลย ต้องจอดรถครับไม่ถ้าไม่จอดรถเราจะถ่ายทำไม่ได้ครับ ต้องจอดรถครับพ่อแม่พี่น้องอันเราจะถ่ายทำบ่ได้ครับท่านผู้ชม ไปกันเลยโอ้โหนี่ทางจะออกตรงไหนผมไม่รู้นะครับ ผมไม่เคยมาแล้วครับแต่ว่าอยากจะมาครับอยากให้ท่านผู้ชมได้รับชมว่า บรรยากาศ ชนบท แถวแถวอำเภอเวียงสาเป็นอย่างไรบ้างนะครับอ๋อ ถ้า ข้างหน้า ถ้าข้างหน้าไปไม่ได้เราก็คงกลับทางเดิมเนาะ <laughs> เออ ไปก่อนครับไปก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากันครับกลับได้ไม่ได้ค่อยว่ากัน แต่ผมว่าทางนี้ ผมว่าถนนหนทาง ข้างๆสวนนี่โหน่าอยู่มากครับผมว่านะ ถ้ามีที่ดินแถวนี้น่าจะเข้าท่านะเพราะว่า บรรยากาศดีครับท่านผู้ชม เพราะว่า ด้านซ้ายมือของท่านผู้ชมก็จะเป็นทุ่งนากว้างนะครับอากาศก็จะเย็นดีนะครับ มา เข้าท่าครับเข้าท่า โอ้โหเขาขุดสระนี่มีน้ำอยู่ครับท่านผู้ชม โอ้ สวยอยู่ครับสวยอยู่ โอ้ด้านหน้านั้นก็จะเป็นสวนยางสวนยางพาราครับครับพ่อแม่พี่น้อง อ่าสวนยางพาราโอ้กว้างไหมดู โอ้เยอะอยู่ครับท่านผู้ชม สวนยางพาราเยอะอยู่ครับ โอ้ตอนนี้ผมขอขอขอวิวสวยๆครับขอวิวสวยๆขอขอขอถอดกล้องหน่อยครับ จอดจอดรถครับจอดรถ นี่ครับโอ้โหด้านหน้าท่านผู้ชมก็ข้างๆท่านผู้ชมก็จะเป็นวัดสวยงามมากครับ เป็นวัดครับพ่อแม่พี่น้องวัดนาเหลืองนอกครับโอ้โหสวยงามครับสวยงามเอาเดินทางกันต่อครับเดินทางกันต่อ ไปครับว่าเราจะออกที่ไหน <laughs> งานนี้ <laughs> ไม่รู้เส้นทางครับ เอาไป ไปตามเรื่อง โอ้ ผมว่าถนนลูกรังนี่ก็กว้างเหมือนกันครับผมดูแล้วประมาณสักแปดเมตรแต่แต่ว่าดูแคบเพราะว่าเพราะว่ามีหญ้าขึ้นรกข้างทางเลยดูเหมือนแคบครับแต่จริงๆแล้วกว้างครับท่านผู้ชม กว้างประมาณแปดเมตรได้ครับ โอ้เป็นป่าไผ่สวยสวยป่าไผ่สวย นี่เป็นที่ของใครโอ้ที่ตรงนี้ โอ้เลี้ยงวัวครับเลี้ยงวัว โอ้โห โอ้ด้านหน้า ด้านหน้ามีแมคโครครับไม่รู้จะออกได้หรือเปล่าเดี๋ยวถาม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 ชาวบ้านดูครับชาวบ้านดูครับ ออกไปได้ก่อ ออกไปได้ก่อ
ได้ได้ครับ ออกไปเลยตรงไปเรื่อยๆอ่ะซ้ายไปเรื่อยๆ
ซ้าย ถ้าซ้ายแต่จะออกได้นะ
ออกบ้านนาแห้วนี่
เออบานาแห้วครับท่านผู้ชมบานาแห้ว
จะไปนาแห้วเดี๋ยวจะไปถ้าเลี้ยวขวาจะไปบ้าน กอดก็
เออหน้าแห้วเออเลี้ยวซ้ายอย่างเดียว อ๋อเออไปไปไรถามถามชาวบ้านแล้วเอาไปได้ แม่แต่ว่ารถแมคโครทำทางนี่เราจะ เราจะ ไปไหวไหมเนี่ยโอ้ไหวอยู่ครับไหวอยู่โชคดีโชคดีอ๋อเขามาทำนี่ครับร่อง ร่องอะไรเอ่ยเออเขาเรียกว่าร่อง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  ท่อระบายน้ำท่อระบายน้ำครับท่อระบายน้ำ แต่ผมจะไปตัดคลิปนะครับท่านผู้ชมให้ท่านผู้ชมได้ดูบรรลุกับผมว่า ผมจะไปผ่านไหมครับ <laughs> งานนี้ฮะ <laughs> อ๋อแมคโครเขาหยุดกินกินข้าวกินปลาแล้วครับนี่ครับเดี๋ยวดูครับเดี๋ยวครู ดูบรรยากาศครับ อ่าพอบรรยากาศครับตอนนี้รถแมคโครก็พักกินข้าวกินปลาครับโอ้ด้านนี้ครับ ไปออกบ้านนาแห้วครับเอาไปเลยครับโอ้โหไปไกลไม่รู้กันนี้ อ๋อด้านข้างท่านผู้ชมก็จะเป็นป่าด้านด้านด้านนี้ครับเป็นป่าครับนี่ครับ โอ้เป็นป่าใหญ่แล้วครับ เป็นป่าของชุมชนครับนี่ครับ ไปกันเลยครับ อ้าวไปเลยด้านหน้าเป็นอย่างไรบ้างโอ้ปิดกระจกครับ บอกให้เลี้ยวซ้ายตลอดเลยตาย งานนี้ <coughs> แม่ จำเป็นต้องไปครับกลับก็กลับไม่ได้ครับท่านผู้ชมไม่รู้หายไม่มีที่กลับนะครับ โอ้โห ไหนๆก็เข้าก็เข้าอย่างเดียวครับ กลับรถไม่ได้แต่กลับตรงนี้ได้ครับอ่าโอ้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 ซ้ายตลอดซ้ายตลอด อ๋อซ้ายตลอด โอ้ทางเริ่มแคบแล้วครับทางเริ่มแคบแล้ว มา งานนี้พากันเข้าป่านี่ครับ พากันเข้าป่าครับท่านพ่อแม่พี่น้องตาละ งานนี่ โอ้โห โอ้เข้าป่ามาลึกกึกกือแล้วครับ แม่ งานนี้กลับก็กลับไปได้ครับ เดินหน้าอย่างเดียวครับ ป่าชัดๆนี่ ข้างนอกหลอกเราว่าจะเป็นที่ ชุมชนแบบเจริญเจริญกลายเป็นว่า ยิ่งเข้ามาก็ยิ่งป่าครับ อุ้ยตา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 ยครับตาย รถติดลมนี่แย่นะครับท่านผู้ชม โอ้ โอ้โอ้ตายแล้วข้างหน้าเป็นไรครับนั่น ไหวไหมนะฮะ โอ้ อ๋อโอ้โชคดีครับปัดทอดที่โท ไปขวาไม่ได้ครับไปซ้ายครับ ไปซ้ายโอ้โหทุ่งนาครับทุ่งนา ก็ อ่าคุณพี่ๆเขาก็ มาเยี่ยมชม อ่าบีบแกไปอย่างนั้นนะ <laughs> รู้จักกันไม่รู้รู้จักกันไม่รู้ <laughs> <laughs> ยิ้มอย่างเดียวครับท่านผู้ชม <laughs> มาเรามาบ้านเขาเราก็ต้องแม่เป็นอะไรดีอะ อืม ก็ทำเป็นมิตรด้วยก่อนเนาะรู้จักมันหรอไม่รู้ก็ไม่เป็นไรครับ อ่ามาดูมาดูครับดูด้านข้างนี่สวยงามครับท่านผู้ชม นี่ด้านนี้ครับโอ้โหเป็นนาครับนา นี่ครับเอาเปิดกระจกหน่อยโอ้สีนี่ครับสีรู้สึกว่าเหลืองอลามหมดเลยครับโอ้โหเหลืองสวย เหลืองสวยอ้าวไปเลยไปเลยออกไปเลย อ้าวเสียบมือถือไปเลยครับเรารถมาหลังรถมาหลัง ก็รถ ของ ประชาชนแถวนี้แล้วครับ ไปกันเลยโอ้โหรู้สึกว่าทางเริ่มดีครับนี่ทางเข้าสวนนะครับท่านผู้ชม โอ้โหทางเข้าสวนดีอย่างนี้ก็เข้าท่าอยู่ครับ เมื่อสักครู่ด้านหลังนั้นไม่เข้าท่าเลยนะครับเป็นเลนลูกรัง <laughs> เป็นเลยครับ เราไปดูข้างหน้ากันไปไปชนภายด้านหน้าว่ามีอะไรให้ดูบ้าง เออเป็นแบบพี่น้องตอนนี้ก็ ผมคงจะอ๋อขอไม่เกี่ยวข้าวแล้วครับเกี่ยวข้าวก็ใช้เครื่องเกี่ยวครับท่านผู้ชม ไม่ได้เกี่ยวมือแล้วครับ อ๋อ ทันสมัยครับ เกี่ยวข้าวใช้เครื่องครับใช้เครื่องเครื่องเด็ดเด็ดเอาปลายยอดข้าวเท่านั้นเองครับ โอ้ อ้าว เขาบอกให้เลี้ยวซ้ายตลอดก็เลี้ยวซ้ายตลอดนะฮะอย่าเข้าไปขวานะเป็นเรื่องนะครับ โอ้ย แม่ พาเรามาป่าครับลึกกึกกือเลย โอ้โห งานนี้ โอ้ไกลเหมือนกันนะครับกว่าจะออกหลุดออกไปจากใน ในที่นี่นะครับ กว่าจะไปถึงหมู่บ้านคงจะไกลไหมครับเนี่ย แต่ก็ยังมีบ้านคนอยู่ครับบ้านประชาชนอยู่ครับ อ้าวออกไปเลย โอ้โหไกลเหมือนกันครับเนี่ยอย่าให้รถกระบะรถยนต์มาสวนกันเลยครับสวนกันลำบากมากครับทางแคบมากผมว่านะ ขอให้โชคดีเถอะโอ้โชคดีครับ สำเร็จ มาเข้าถนนเขาเรียกถนนอะไรนะครับน่ะ ถนนรพชอ่า ถนนรพช เอาเราจะออกไปแล้วทีนี้เราจะออกไปในเมืองแล้วครับ โอ้ไปกันแล้ว โอ้ก็คงจะปิดคลิปแล้วครับท่านผู้ชมคงจะปิดคลิปแล้วแบบพี่น้องครับเส้นทางนี้ก็จะเข้าไปในเมืองแล้วครับตอนนี้เราอยู่แถวๆบ้านดอนน้ำคกนะครับ บ้านดอนน้ำคกใจกันนะ <laughs> น่าจะใจครับ อ่าคงจะปิดคลิปไว้แต่นี้ครับถึงหนทางเจริญแล้วครับกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามครับเพื่อเป็นกำลังใจครับสำหรับการชมชนภัยวันนี้ครับ